มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไขข้อสงสัยกินยาพาราครั้งละ สอง เม็ด เสี่ยงตับพังจริงหรือ ล่าสุดนะคะ รองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไขข้อสงสัย กินยาพารา สอง เม็ดเสี่ยงตับพังจริงหรือเปล่า ต้องบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่ถูกถกกันในโลกโซเชียลอย่างมาก ในตอนนั้นหลังจากที่มีคุณหมอท่านหนึ่งได้ออกมาเตือนว่ากินยาพาราทีละ สอง เม็ดตับพังไม่รู้ตัว ทำเอาหลายคนสงสัยเนื่องจากบนบรรจุภัณฑ์ระบุว่าสามารถทานได้ หนึ่งถึงสอง เม็ด จนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังมีคนสงสัยอยู่อย่างแน่นอน ซึ่งในตอนนี้มีการพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่หลายครั้ง ด้านรองศาสตราจารย์ดรเจษฎา อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดเผย ยาพาราเซตามอลเป็นยาสำหรับบรรเทาปวดจากสาเหตุต่างๆ ในระดับปวดเล็กน้อยจนถึงปานกลาง เช่น ปวดหัว ปวดข้อเสื่อม ปวดกล้ามเนื้อ และใช้เป็นยาลดไข้ แต่จะไม่พอสำหรับการปวดขั้นรุนแรง เช่น แผลผ่าตัดใหญ่หรือมะเร็ง โดยมากที่มีจำหน่ายจะมี สอง ขนาดคือ ขนาด สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม และขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม ซึ่งต้องกินตามน้ำหนักตัว และการกินยาแต่ละครั้งควรจะกินห่างกันอย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมง และใช้เฉพาะเมื่อมีอาการเช่น ปวดหรือมีไข้เท่านั้น ทั้งนี้ตามปกติสำหรับผู้ป่วยทั่วไปคือผู้ที่มีภาวะตับและไตเป็นปกตินั้น จริงๆแล้ว ทางการแพทย์ระบุว่าทั้งเด็กและผู้ใหญ่สามารถรับประทานยานี้ได้ สิบถึงสิบห้า มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม และใน หนึ่ง วันไม่ควรจะเกิน สี่พัน มิลลิกรัม โดยไม่รับประทานยาติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน และถ้าทานแล้วไข้ไม่ลดภายใน สาม วัน หรือปวดในเด็กไม่บรรเทาภายใน ห้า วัน หรือในผู้ใหญ่ภายใน สิบ วันควรไปพบแพทย์ สามารถคำนวณจำนวนเม็ดของยาพาราเซตามอลที่เหมาะสม ที่จะกินตามน้ำหนักตัวของเราได้ดังนี้ค่ะ ยาพาราเซตามอลขนาด สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม น้ำหนัก สี่สิบห้าถึงหกสิบเจ็ด กิน สอง เม็ด จะเห็นว่ากิน สอง เม็ดได้โดยปลอดภัย น้ำหนัก สามสิบสี่ถึงสี่สิบสี่ กิน หนึ่ง เม็ดครึ่ง น้ำหนัก ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม กิน หนึ่ง เม็ด ยาพาราเซตามอลขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม น้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัม กิน สอง เม็ด น้ำหนัก ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบเจ็ด กิโลกรัม หนึ่ง เม็ดครึ่ง น้ำหนัก สามสิบสามถึงห้าสิบ กิโลกรัม กิน หนึ่ง เม็ด สำหรับยาพาราเซตามอลยี่ห้อไทเลนอลขนาด หกร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ชนิดเม็ดออกฤทธิ์นาน แปด ชั่วโมง ผู้ป่วยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป น้ำหนักตัวตั้งแต่ สี่สิบสี่ กิโลกรัมขึ้นไปกิน สอง เม็ด แต่ละครั้งห่างกันอย่างน้อย แปด ชั่วโมง เฉพาะเวลาปวดหรือมีไข้ น้ำหนักน้อยกว่า สี่สิบสี่ กิโลกรัม หรือผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ให้ใช้ยานี้ เพราะจะได้รับยาเกินขนาดที่แนะนำ ซึ่งอาจทำให้เกิดพิษต่อตับได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ